สวัสดีครับท่านผู้ชม กับผมนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี วันนี้ ผมจะพาท่านมาเที่ยวชมสิ่งมหัศจรรย์ของจังหวัดจันทบุรีครับนั่นก็คือ ตู้ไม้น้ำธรรมชาติจากบึงน้ำเปรี้ยวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับถ้าท่านอยากดูครับตามผมมาครับผมจะพาท่านไปชมครับ
ได้ยินท่านผู้ว่าบอกว่าจะพาไปชมตู้ไม้น้ำนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบตู้ปลาที่มีขนาดไม่เกิน 1-2 เมตรหรือเปล่านี่ <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะที่ท่านผู้ว่าจะพาเรามาเที่ยวชมนั้น เป็นตู้ไม้น้ำขนาดมหึมาครับโอ้โหอยู่ที่คลองรำพันครับหรือบึงน้ำเปรี้ยวครับอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับซึ่งที่บึงน้ำแห่งนี้ครับเขาขนานนามกันว่าเป็นตู้ไม้น้ำขนาดยักษ์ครับถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อนี่ครับทีมงานขอจัดมุมสวยๆเรียกน้ำย่อยกันก่อนเป็นยังไงล่ะครับ เป็นยังไงล่ะครับ <laughs> นี่ครับกับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่แหละครับคือตู้ไม้น้ำเหมือนกับนี่ครับที่เราเห็นกันอยู่ในตู้ปลานี่แหละครับแต่ไม่ได้ถูกตกแต่งนะครับแต่เป็นความงามของธรรมชาติของบึงธรรมชาติ 100% ครับซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าสมหมายนี่ก็รอพาแฟนๆ Made in Thailand ไปชมใกล้ๆกันแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับผมสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรีครับวันนี้เรามาที่คลองลำพันนะอยู่ที่ตำบลลำพันอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เป็นคลองธรรมชาติที่มีมานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษที่ก็เห็นเป็นแบบนี้มา โดยปกติแล้วเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นน้ำเค็มนะเราจะเห็นว่าสองฝั่งมีต้นจากที่อยู่กับน้ำเค็มแล้วก็มีต้นเสม็ดขาวนะแต่พอเวลาฤดูฝนเนี่ยน้ำ ฝนลงมาบริเวณนี้ก็จะเป็นน้ำก่อย ในบึงธรรมชาตินี่ก็จะมีทั้ง ดอกบัว มีทั้งบัวหลวงมีทั้งบัวสาย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสาหร่ายหลายชนิดมากนะครับใต้น้ำ ในฤดูนี้น้ำจะใสมองเห็นถึงตัวปลานะแล้วก็ในบริเวณนี้เรามองเหมือนกับคล้ายๆบึงแต่จริงๆแล้วเป็นคลองนะเป็นคลองธรรมชาติ บริเวณสองฝั่งนี้ก็มีบ้านเรือนยังมีบ้านเรือนน้อยอยู่เป็นธรรมชาติซะมากนะครับ สองฝั่งข้างบนนี้ลึกลงไปก็จะเป็นสวนผลไม้ทั้งเงาะทุเรียน ลองกองมีหมดทุกชนิดเป็นผลไม้ของจันทบุรีเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากครับ
คลองรำพันหรือบึงน้ำเปรี้ยวนะครับอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ล่าสุดครับจึงยังไม่มีคนมารบกวนธรรมชาติครับซึ่งเว็บไซต์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามไม่แพ้ทะเลและก็น้ำตกกันเลยทีเดียวครับซึ่งท่านผู้ว่าบอกว่าใครมาที่นี่จะได้เห็นสาหร่ายหลายสีสันครับซึ่งจะเกิดขึ้นหลังช่วงปลายฤดูฝนเท่านั้นครับที่น้ำนี่จะใสจนเห็นสาหร่ายต่างๆนี่ก็ว่าชัดเจนแบบนี้แหละครับส่วนสาหร่ายที่เห็นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเขาเรียกกันว่าสาหร่ายหางกระรอกครับแล้วก็จะมีมากในน้ำไหลเอื่อยๆครับทีมงานจึงขอดำลงไปบันทึกภาพครับก็เห็นเกาะกลุ่มกันหนาแน่เลยทีเดียวครับ แต่เวลาถ้าหากคุณผู้ชมเดินทางมาชมครับไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อกล้องดำน้ำให้เปลืองสตางค์นะครับพอน้ำในคลองรำพันแห่งนี้แหมใสครับแหมสามารถมองเห็นได้บนเรือนะครับความลึกก็แค่เอวครับดูดิครับฝูงปลาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เยอะแยะไปหมดเลยครับ
ครับบริเวณตรงนี้เนี่ยน้ำใสมากนะเรามองลงไปเราเห็นดอกบัวกำลังออกดอกเห็นปลาช่อนตรงนู้นก็เป็นปลาช่อนนะปลาหมอ นะปลาซิวปลากระดี่ปลาสลิดปลาดุกมีหมดเลยทุกชนิดเลยนะเดี๋ยวอันนี้เป็นโปรแกรมที่ทางททท.เคยมาแนะนำท่องเที่ยวไว้ด้วยครับ ครับในคลองนี้นอกจากเป็นปลาทั่วๆไปเหมือนคลองอื่นปลาช่อนปลาดุกปลาหมอปลาอะไรแล้วเนี่ยนะก็ยังมีปลาพันธุ์ที่หายากของจันทบุรีเรานะในนี้ถ้าเราเห็นปลาซิวตัวเล็กๆยาวประมาณเซนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าปลาข้างขวานปลาซิวข้างขวานตัวแบนๆนะเมื่อกี้เห็นว่ายอยู่ฝูงหนึ่งนะ
มองดูผิวเผินบนเส้นทางสายน้ำคลองรำพันครับก็จะมีลักษณะเหมือนกับบึงทั่วไปนะครับแต่ความพิเศษของบึงแห่งนี้อยู่ที่สายพันธุ์บัวครับที่เห็นกันสุดลูกหูลูกตาครับแต่จะมีพันธุ์อะไรสวยๆให้ได้ชมท่านรองผู้ว่าสมหมายจะพาไปชมกันครับ
ครับเราพบบัวที่อยู่ในบึงเนี่ยนะเป็นบัวดอกสีม่วงแต่ว่ามีลักษณะพิเศษคือเวลาเขาขยายพันธุ์เนี่ยเขาจะขยายที่ใบนะจะเห็นว่ามีต้นอ่อนขึ้นมาแล้วก็มีราก โผล่ขึ้นมานะขาวๆ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นขยายพันธุ์อย่างทางนี้นะก็จะ มีรากมากกว่าต้น ที่ผ่านมา
ใครที่ไม่มาลองให้เห็นกับตานะครับแหมก็คงต้องบอกว่าน่าเสียดายอย่างแน่นอนครับเพราะความงดงามภายใต้บึงแห่งนี้จะมีให้เห็นช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมเท่านั้นครับหากเลยกว่านี้แหมน้ำแห่งนี้ก็จะมีสีขุ่นอาจจะมองลำบากสักหน่อยครับแต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าคลองรำพันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่หากจะมาลองชมนี่ก็มาลองติดต่อไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลตำบลรำพันอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีกันได้เลยนะครับและสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรม KP Grand จันทบุรีครับที่ใจดีนะครับเอื้อเฟื้อที่พักอันแสนสบายให้กับทีมงานในครั้งนี้ด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ ตู้ไม้น้ำธรรมชาติ บึงน้ำเปรี้ยว เป็นอย่างที่ผม กราบเรียนท่านหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว แต่จังหวัดจันทบุรียังมีของดีอีกมากมายนะครับพรุ่งนี้ติดตามชมในรายการของเรานะครับ วันนี้ต้องกล่าวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ